ต้นฉบับคลิปจาก Devil Artemis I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  N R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 
มันจะมาตอนไหนเนี่ย
มีมาถึงแล้ว Hello everybody I am the Knight of the Galaland มาตามคำท้าของอยู่แล้ว
ฉันชื่อว่าเคอร์มิทฟล็อกแต่ใครๆก็เรียกว่ากบนั่นแหละ
คุณพระนี่อยู่เลียนแบบมีเหรอ
แล้วไงวะมึงเป็นคนเดียวที่ประกาศชื่อได้หรือไงหรอเลิกพูดมากแล้วมาประลองกันกูเตรียมของมาให้มึงหมดแล้วแม้กระทั่งแพะ โอ้ยหนวกหูเว้ย
โอ้ very good ขั้นสุดท้ายก่อนการประลองอยู่ต้องสังหารเจ้าแพ้นั้นเพื่อบูชาแก่เทพแห่งการต่อสู้โดยกับ
จริงแม่ง
เอาจริงๆมีจะบอกว่าจะใช้ดาบแต่ก็ไม่เป็นไรใช้ปืนก็ได้เพราะมีก็รำคาญมันเอาล่ะเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมตัวต่อสู้ได้เลยการต่อสู้ของเรานั้นจะเป็นการต่อสู้ที่ดังไปทั่วจักรวาล
สู้ด้วยคนดิ
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยแขกทอดนี่มันอะไรวะเนี่ยดิสมันตัวอะไรนะเจ้ากบ
ก็ไดโนเสาร์พันธุ์ไทแรนโนซอรัสเล็กไงใช่ไหมวะ
โอ้ no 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 เจ้าน่าต้องเป็นสมุนของเจ้าปีศาจแน่เลยมีจะจัดการมัน
ไม่เอานะกูมาก่อนนะให้มันต่อคิวไปดิ
เตรียมตัวตายไอ้ศัตรูของพระเจ้าเย้
โชดเลย
อ้าวเฮ้ยทีเดียวเองนะกระจอกชิบหายเลย
เฮ้ยกูสาห์ทำตั้งหลายอย่างเพื่อจะล้างแค้นมันแล้วจู่ๆมึงก็โผล่มาแล้วทำพังหมดเนี่ยนะ
กูไม่รู้กูขอโทษ
ถ้าขอโทษแล้วทุกอย่างมันหายกันโลกนี้จะไปเปิดไว้ทำเชี่ยอะไรแล้ววะไปไหนก็ไปไปก่อนมึงจะกลายเป็นซอยจุ
ไม่เอานะกบคืนดีกันนะ
ไม่อย่ามาคุยกับกูกูงอนมึงอยู่
โอ้ my god มีต้องมาอยู่สภาพแบบนี้แล้วใครจะไปขายปืนเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
ย่อว่าไงไอ้ฝรั่งเก๊
โอ้กอบนี่อยู่มาเยี่ยมมีเหรอดีใจจุงเบย
ก็ใช่แหละ คือว่านะฉันมีข่าวร้ายมาบอกเนี่ย
ข่าวร้ายอะไรละ my friends
ก็แบบว่า ก็แบบคุณหมอเขาฝากมาบอกว่านายอาจจะเดินไม่ได้อีกเป็นครั้งที่สองแล้ว
อย่ามาโกหกมีนะเจ้ากบ
ไม่นะฝรั่งเก๊ฉันไม่ได้โกหกฉันพูดจริงๆ
No อยู่มั่วแล้วมียังรู้สึกได้อยู่เลยว่ามียังขยับขาได้
ฉันรู้ว่ามันยากที่จะทำใจแต่นายต้องทำใจแล้วปล่อยผ่านแล้วก้าวข้ามเย้ยมึงทำอะไรเนี่ย
กูจะไปสู้ให้มึงดู
อ๋อมึงอยากพิสูจน์เหรอพิสูจน์ไงขามึงยังพับอยู่เลยน่ะ
ก็แค่วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายแล้ว
ไม่เอานะแกเลิกฝืนแล้วกลับไปนอนพักดีๆเถอะ
เจอกันที่สนามประลองในวันพรุ่งนี้
โอ้ยกูจะบ้าตายมึงยังห่วงประลองอย่างนี้ดูสภาพตัวเองหน่อย
การจะเป็นอัศวินที่ดีนั้นอยู่ต้องรักษาคำพูดและเกียรติของตนเอง
และไอ้เกียรติบ้าบอนั่นมันช่วยไอ้ขามึงหายไหมได้อยากเจอนะพรุ่งนี้เจอกัน
ได้เลยเจ้ากบการต่อสู้ระหว่างยูกับเมการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อไปในอนาคต
กูก็เลยทิ้งแม่งไว้โรงพยาบาลแบบนั้นน่ะแกว่าแบบนี้ดีไหมเซลนี่แกคิดจะชนะโดยไม่สู้งานเหรอแล้วไงก็ดีปล่อยให้มันตายไหมล่ะอ๋อเหรอแต่เสียใจด้วยนะเพราะมันมาโน่นแล้วนั่นน่ะเฮ้ยเดินไม่ได้มาได้ไงวะ
Hello ladies and gentlemen I am the Holy Knight of Galaland กลับมาแล้ว
นี่มันนั่งวีลแชร์มาสู้เลยอ่ะเนี่ย
ฮ่า yes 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 ยูนี่จะมีไม่ได้อีกแล้วเจ้ากบเพราะนี่ไม่ใช่วีลแชร์ธรรมดาแต่นี่คือวีลแชร์ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์อะไรวะก็วีลแชร์ปกตินี่
No นี่ไม่ใช่วีลแชร์ธรรมดา
อ๋อเหรอไม่ใช่วีลแชร์ธรรมดาเหรอเอาตาหรือเอาตูดดูกูยังเห็นมันเป็นวีลแชร์ปกติอยู่ดีอะ
No มันไม่ธรรมดาเพราะมันติด rocket launcher มาด้วย
วีลแชร์ พ่อมึงติดอะไร
Fuck you ฮ่าฮ่าโอ้ลอยสูงหรือแบบโอ้ถ้าจะเจ็บเป็นไงยังเป็นวิวแชร์ปกติอยู่ไหม
เฮ้ยกูมีคำถามไหนตอนแรกมึงบอกว่าห้ามใช้อาวุธระยะไกลไงแล้วให้ใช้แต่ดาบน่ะ
ตอนนั้นมีเป็นอัศวินแต่ตอนนี้มีเป็นพ่อค้าขายปืนไอ้เหี้ย